นิยายเรื่อง เติมรักให้เต็มใจพี่ชายข้างบ้าน ตอนที่สี่ พ่อแม่ไม่อยู่ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องหอบตัวเองมาอยู่บนรถไอ้พอร์ช เห็นไอ้พอร์ชคุยกับไอ้นิวก็ยิ่งหงุดหงิด แถมไอ้เตี้ยนั่นก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่ได้ นิวอย่างนั้นนิวอย่างนี้ โอ๊ย ลำไยสัตว์ กว่าจะถึงบ้าน ผมก็อยากจะกระชากหูไอ้ขี้อ่อยนั่นให้ยานไปหลายๆรอบ ซื่อบื้อขนาดนั้น จะรู้บ้างไหมว่าไอ้พอร์ชกำลังจีบ เดี๋ยวก็เสียตูดให้มันจนได้ นี่บ้านข้างๆไอ้ไบร์ทนี่บ้านนิวเองเหรอ พี่มาบ้านไอ้ไบร์ทตั้งหลายครั้ง ไม่เคยจะเจอนิวเลย เอ่อ นิวคงไปเรียนมั้งครับ อ๋อ นั่นสินะ ผมเปิดประตูลงจากรถทันทีที่ถึงหน้าบ้าน พี่พอร์ชครับ ขอบคุณนะครับที่มาส่ง นิวยกมือไหว้ขอบคุณ พอร์ชคว้ามือนิวเอาไว้แบบมีเลศนัย พี่สิที่ต้องขอบคุณนิวที่ไปงานประกวดกับพี่ ผมทุบกระจกรถฝั่งไอ้นิวเพื่อขัดจังหวะมันสองคน ทำแบบนั้นทำไมก็ไม่รู้ เดินเข้าบ้านตัวเองไปก็จบแล้วไหม ไอ้พอร์ชคงไม่ข่มขืนไอ้นิวคารถหรอกมั้ง ไอ้ไบร์ท เดี๋ยวกระจกรถกูก็แตกพอดี ไอ้นิวเปิดประตูรถลงจากรถอย่างรวดเร็ว ไอ้พอร์ชตะโกนออกมาด่าผม กลับได้แล้วมึงอะ ดึกแล้ว ซอยบ้านกูเปลี่ยวด้วย เดี๋ยวโดนขี้ยาดักจี้หรอก ผมขู่ มันจะได้กลับเร็วๆ ไม่ใช่มาทำหน้าทำตาอาลัยอาวรณ์ไอ้นิวอยู่แบบนี้ นิว พี่กลับก่อนนะครับ แน่ กูเป็นอากาศสินะ ครับ ขับรถดีๆนะครับพี่พอร์ช ถึงบ้านแล้วไลน์บอกนิวนะ เชี่ย นี่ให้ไลน์กันแล้วด้วยเหรอ กูยังไม่เห็นมีเลย ครับ ฝันดีนะนิว ไอ้พอร์ชยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ไอ้นิวก็ใช่ย่อย โบกไม้โบกมือบายบายยังกะลิเก เดี๋ยวนี้พัฒนานะมึงอะ มีแจกลงแจกไลน์ด้วย ผมหันไปแขวะไอ้เตี้ย เปล่านะ ผมให้เบอร์พี่พอร์ช ไลน์มันเลย add มาเองอะ ไอ้เหี้ย ความหมายเดียวกันไหมล่ะ เออ เรื่องของมึงเหอะ แรดอยู่แล้วนี่ ผมประชด ทำไมบ้านปิดไฟมืดจัง ผมมองตามที่ไอ้นิวพูด มันก็แปลกๆอยู่ ผีหลอกตายแน่มึง ผมวิ่งเข้าบ้านตัวเอง ไอ้นิววิ่งเช่นกัน ไอ้นี่กลัวผีไม่เปลี่ยนเลยสินะ แม่ เปิดประตูให้นิวหน่อย แม่ครับ ผมยืนมองไอ้นิวเขย่าประตูรั้วบ้านตัวเอง พร้อมกับมองซ้ายมองขวาอย่างหวาดระแวง ตลกชะมัด แม่ครับ แม่ ไอ้นิวทั้งกดกริ่งทั้งตะโกนเรียก แต่ก็ไม่มีวี่แววว่าแม่มันจะเปิดประตูออกมา พ่อครับ พ่อ พ่อครับ เออ เปลี่ยนไปเรียกพ่อแทน ช่วยได้เยอะเลยเนอะ ผมมองเข้าไปในบ้านของไอ้นิวก็เห็นรถจอดอยู่แค่คันเดียว ปกติบ้านมันมีรถสองคันนี่นา หรือพ่อกับแม่มันจะออกไปข้างนอก นิว นิวลูก พ่อกับแม่หนูไปงานศพเพื่อนที่ต่างจังหวัด ออกไปแบบกะทันหันนะลูก บอกว่าโทรหานิวไม่ติดด้วย ม้าผมบอกออกมาหน้าบ้าน เดินผ่านผมไปหาไอ้นิว นี่สาบานนะว่าม้าไม่เห็นผม ไม่คิดจะทักลูกชายตัวเองก่อนเลยหรือไง คือโทรศัพท์นิวแบตหมดนะครับ ไอ้นิวบอกม้า แม่เขาฝากเราไว้กับป้านี่แหละ คืนนี้มานอนบ้านป้าก่อนนะ ม้าจูงไอ้นิวเข้าบ้านผม ไอ้เตี้ยนั่นก็เดินตามแบบงงๆ ม้าผมหิว มีอะไรกินบ้างอะ แม่คุยกับไอ้นิวอยู่นาน ไม่สนใจผมที่เป็นลูกชายแท้ๆ ผมก็เลยเรียกร้องความสนใจเอง ดึกป่านนี้แล้วจะมีอะไรให้กินล่ะ มีแต่ไข่ ไปทอดกินสิ ม้าก็ไปทอดให้หน่อยสิ ผมอยากกินไข่เจียวฝีมือม้า ผมเข้าไปกอดม้าอย่างประจบ นิวหิวไหมลูก กินอะไรมาหรือยัง อ้าว ม้า ลูกในไส้ร้องว่าหิว หิวขนาดนี้ ทำไมต้องไปถามลูกคนอื่นด้วยเนี่ย ก็นิดหน่อยครับ นิวยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลย งั้นเดี๋ยวป้าไปเจียวไข่ให้ ป้าไม่ได้ซื้ออะไรมาไว้ นิวกินแค่ไข่เจียวได้ใช่ไหมลูก ได้สิครับ นิวชอบกินไข่เจียวจะตาย เออ กูเป็นอากาศไปแล้ว ไบร์ทไปคดข้าวมาเผื่อน้องด้วยไป เดี๋ยวม้าไปเจียวไข่ก่อน นั่นน่ะหรอ หน้าที่ผม เฮ้อ ผมต้องเดินไปคดข้าวอย่างเสียไม่ได้ ขอบคุณครับ ไอ้นิวรับจานข้าวไปวางบนโต๊ะ แล้วยิ้มแป้น ขี้อ่อยชะมัด ไข่เจียวมาแล้วจ้า เออ นี่นิว ป้ามีน้ำพริกกะปิด้วยนะ ขอบคุณครับคุณป้า ผมจะกินให้พุงแตกเลย <laughs> ดีดีดีจะได้โตเร็วๆ ตัวเล็กเกินไปแล้วนะเราอ่ะ ม้าลูบหัวไอ้นิวอย่างเอ็นดู ม้าแล้วลูกล่ะ นี่ลูกไบร์ทไง จำไม่ได้หรอ มันไม่ได้ตัวเล็กซะหน่อยม้า มันเตี้ย ผมล้อปมด้อยของไอ้นิว มันมองหน้าผมแห้งๆ พูดมาก เอานี่หัดกินเผ็ดๆซะบ้าง โตขนาดนี้แล้วยังกินผักกินเผ็ดไม่เป็นอยู่อีก เฮ้ยม้าไบร์ทไม่กิน ม้าตักน้ำพริกกะปิราดใส่จานข้าวผมเต็มๆ ม้าไปนอนละ วันนี้ให้นิวนอนกับไบร์ทละกัน ได้ไงอะม้า ผมจะโวยวายแต่ม้าเดินหนีซะก่อน ยิ้มทำหาเลย ผมหันไปเหวี่ยงไอ้นิวแทน มันดูดีใจจนออกนอกหน้า แต่เรื่องที่มันจะต้องมานอนห้องเดียวกับผม ไม่น่าหงุดหงิดเท่าที่ม้าตักน้ำพริกใส่จานผมหรอก <laughs> ผมกินให้ก็ได้ครับ เปลี่ยนจานกัน ไอ้นิวเอาจานตัวเองมาเปลี่ยนกับจานของผม ก่อนจะลงมือกินกินอย่างเอร็ดอร่อย ดูเวลามันเคี้ยวข้าวตุ้ยๆสิ น่ารักชะมัด ห้องพี่ไบร์ทยังเหมือนเดิมเลยนะครับ ผมเดินตามพี่ไบร์ทขึ้นไปบนห้อง ตอนเด็กๆ ผมเคยแอบขึ้นมาเล่นบนห้องพี่ไบร์ทกับไอ้บีมบ่อยๆ มึงว่าไงนะ ชิบหาย ผมเผลอพูดอะไรออกไป ถ้าพี่ไบร์ทรู้ว่าผมแอบเข้ามาห้องพี่เขา คงได้ด่าผมตายห่าแน่ๆ เอ่อ เปล่าครับ คือห้องพี่ไบร์ทรกจังเลยนะครับ ผมเปลี่ยนประโยคคำพูด แต่มันก็ดูเหมือนไม่ได้จะดีกว่าเดิมมากเท่าไหร่ พี่ไบร์ทมองหน้าผมด้วยสายตาเอาเรื่อง ผมตัวหดเหลือแค่สองนิ้ว คือ เออ ผม ผมหมายถึงว่าของมันเยอะอะครับ ผมทำท่าเปิดหนังสือเพลงของพี่ไบร์ทไปมา พี่ไบร์ทคงชอบดนตรีมาก เพราะห้องเขามีแต่กีตาร์กับหนังสือเพลงเต็มไปหมด ขนาดของตกแต่งห้องยังเป็นรูปกีตาร์ตั้งหลายอย่าง ห้องผู้ชายก็งี้แหละ เดี๋ยวถ้ากูมีเมียห้องกูก็สะอาดเองแหละ ทำไมคำพูดทีเล่นทีจริงของพี่ไบร์ททำให้ผมรู้สึกเจ็บที่ใจจัง ถ้าพี่ไบร์ทมีเมียขึ้นมาจริงๆ ผมจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวผมเก็บให้ก็ได้นะ ผมรีบเสนอหน้าไม่อยากให้ใครมาวุ่นวายในห้องพี่ไบร์ท ถึงแม้ผมจะไม่มีสิทธิ์ก็เถอะ เพื่ออยากเป็นเมียกูไง อยาก ฮะ คือ คือแค่อยากเก็บห้องให้ ตอบแทนที่พี่ให้ผมมานอนด้วยไง ผมรีบแก้ตัว หน้าพี่ไบร์ทเหวอมาก ก็ใครใช้ให้ชงมาล่ะ ผมยิ่งพวกปากไวอยู่ด้วย จะนอนละ จะเก็บทำซากอะไร กูขออาบน้ำก่อนแล้วกันนะ เหนื่อยชิบหาย พี่ไบร์ทคว้าผ้าเช็ดตัวเดินเข้าห้องน้ำไป งั้นวันหลังผมมาเก็บให้นะ ผมตะโกนตามหลัง ไม่รู้ว่าพี่ไบร์ทได้ยินหรือเปล่า แต่ถือว่าพี่เขาไม่ได้ปฏิเสธแล้วกัน ผมนั่งมองนั่นมองนี่ไปรอบๆห้องพี่ไบร์ทอย่างมีความสุข เหมือนความฝันเลยแฮะ อยู่ดีๆก็ได้มานอนกับพี่ไบร์ท ผมดีใจยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งอีกนะเนี่ย อ้าว นี่ เอาชุดกูไปใส่ก่อน พี่ไบร์ทโยนเสื้อกล้ามกับบ็อกเซอร์ใส่หน้าผม แล้วผ้าเช็ดตัว ผมหลบหน้าพี่ไบร์ทด้วยความเขิน ก็พี่เขาเล่นใส่บ็อกเซอร์กับเสื้อกล้ามสีขาวแบบเดียวกับที่ผมใส่เป็นชุดนอน ที่เขินไม่ใช่อะไรหรอก พี่ไบร์ทขาวชะมัด กูมีผืนเดียวใช้แม่งไปเหอะอย่าเรื่องมาก พี่ไบร์ทพูดดักคอ ก่อนจะเดินไปเป่าผมที่หน้ากระจก ยังไม่ได้บอกว่าจะไม่ใช้เลย ผมพูดเบาๆ แต่พี่ไบร์ทก็คงไม่ได้ยิน เพราะเสียงไดร์เป่าผมมันดังมาก ผมใช้เวลาอยู่ในห้องน้ำพี่ไบร์ทนานมาก จดจำรายละเอียดต่างๆ ดูว่าพี่ไบร์ทใช้สบู่ใช้ยาสระผมอะไร แม้กระทั่งว่าใช้แปรงสีฟันสีอะไร มึงเข้าไปนอนในห้องน้ำหรือไง แม่งนานชิบหาย พี่ไบร์ทเคาะประตูถาม ผมใกล้จะเสร็จแล้วครับ ผมตะโกนกลับออกไป พร้อมเร่งมือล้างแชมพูบนหัวออก กูจะเอาแปรงสีฟันให้ เปิดประตูดิ เร็วๆ พี่ไบร์ทยืนเคาะประตูห้องน้ำรัวๆ ผมคว้าผ้าเช็ดตัวไปพันไว้ที่เอวแบบลวกๆ ฟองเฟิงเต็มหัวเต็มตัวไปหมด ก่อนจะเปิดประตูไปเอาแปรงสีฟันกับพี่ไบร์ท แวบแรกที่พี่ไบร์ทเห็น สภาพผมก็ดูอึ้งๆ แต่ก็รีบเดินหนีไป พอผมอาบน้ำเสร็จ ผมออกมา เห็นพี่ไบร์ทนอนหลับไปแล้ว บนเตียงพี่ไบร์ทมีหมอนกับผ้าห่มอย่างละชิ้น แล้วก็หมอนข้างอีกอัน ที่ตอนนี้พี่ไบร์ทใช้รองหัวแทนหมอน ส่วนหมอนนั้นวางอยู่ตรงข้างๆ ที่ผมจะต้องนอน ผ้าห่มก็พับอยู่ด้วยเช่นกัน นี่พี่ไบร์ทเสียสละให้ผมเหรอ ทำไมทำแบบนั้นล่ะ แค่นี้ผมก็หลงหัวปักหัวปั๊มจะแย่อยู่แล้ว ผมยืนยิ้มบ้าอยู่คนเดียว ก่อนจะเดินไปปิดไฟในห้อง แล้วก็ไปนั่งเช็ดผมที่หน้ากระจก เพราะผมไม่กล้าใช้ไดร์เป่าผม กลัวมันจะเสียงดังแล้วพี่ไบร์ทจะตื่น นั่งทำเหี้ยอะไรของมึงมืดๆ เอ่อ ผมเสียงดังเหรอครับ พี่ไบร์ทลุกขึ้นนั่งมองผมด้วยท่าทางงัวเงียอยู่บนเตียง แล้วทำไมมึงไม่ใช้ไดร์ล่ะ ใช้ไม่เป็นหรือไง เอ่อ คือ พี่ไบร์ทลุกขึ้นเปิดไฟแล้วก็เสียบปลั๊กไดร์เป่าผม ก่อนจะกระชากหัวผมไปเป่าด้วยลมร้อนๆ แม่งแทนที่จะรีบทำจะรีบไปนอน ก็แก๊กก็แก๊กอยู่นั่นแหละ แล้วไอ้การที่มึงเช็ดผมอะนะ มันไม่ทำให้ผมมึงแห้งหรอกจะบอกให้ ไข้แดกมาก็ลำบากไปหาหมออีก พี่ไบร์ทบ่นไปเรื่อย มือก็จัดการกับผมของผมด้วยไดร์จนแห้งสนิท ขอบคุณครับ ผมยิ้มกว้างให้พี่ไบร์ทในกระจก ไม่ต้องมายิ้ม ที่กูทำให้เนี่ย กูแค่กลัวว่าจะอดลุกขึ้นมาตบหัวมึงไม่ได้ กูยิ่งนอนหลับยากๆอยู่ มึงก็ลีลาอยู่นั่นแหละ จะเสร็จก็ไม่เสร็จสักที กูแม่งหลับๆตื่นๆเพราะมึงเนี่ย ขอโทษครับ ผมรู้สึกผิด เดินตามพี่ไบร์ทไปที่เตียง พี่ไบร์ทนอนลงหนุนหมอนข้างตามเดิม พี่ไบร์ทครับ อะไรของมึงอีกล่ะ เสียงเริ่มหงุดหงิดสุดๆ พี่ไม่เอาผ้าห่มเหรอครับ อืม แต่แอร์มันเย็นนะครับ เออ ช่างแม่งเหอะ ห่มด้วยกันก็ได้นี่ครับ โอ้ย นอนสักทีเถอะน่ะ กูง่วงจะตายห่าอยู่แล้ว พี่ไบร์ทถึงหัวตัวเองอย่างรำคาญ ผมเลยต้องนอนลงเงียบๆ ไม่กวนใจพี่ไบร์ทอีก ผมนอนมองพี่ไบร์ทจนได้ยินเสียงลมหายใจสม่ำเสมอ นั่นแสดงว่าพี่เขาหลับไปแล้ว แต่ผมไม่อยากให้มีพรุ่งนี้เลย สำหรับคนอย่างผมได้ใกล้แค่นี้ก็ดีเท่าไหร่แล้ว ผมเผลอหลับไปตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ ทั้งๆที่ตั้งใจว่าจะไม่นอน เพราะอยากกอบโกยความรู้สึกที่ได้อยู่ข้างๆพี่ไบร์ท อยากจะนอนมองหน้าพี่เขาทั้งคืน แต่นี่มันเหมือนฝันดียิ่งกว่า พี่ไบร์ทพลิกตัวมากอดผมเอาไว้แน่น อาจจะเป็นเพราะเขาหนาว ผมไม่กล้าขยับตัว เพราะกลัวว่าพี่ไบร์ทจะตื่น พี่ไบร์ทขยับตัวเล็กน้อย กดหัวผมไปไว้ตรงอก ผมได้ยินเสียงเต้นของหัวใจพี่ไบร์ทอย่างชัดเจน ไม่ต้องมีพรุ่งนี้แล้วได้ไหม หยุดเวลาไว้แค่ตรงนี้ได้ไหม ทุกคน ไอพี่ไบร์ทมันร้ายค่ะทุกคน นี่คิดว่าพี่ไบร์ทไม่หลับแน่ๆ แหมอยากจะกอดน้อง อยากจะกดหัวเขาให้จมอก โอ้โห <laughs> ทุกคนฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะ เวลาอัพจะได้ทุกจะได้แจ้งเตือนนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย